ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับในประเด็นกระแสสูงสุดสถานการณ์ปฏิวัติ จากประชาธิปไตยในการเมืองสู่ประชาธิปไตยในการปกครองครับ ท่านชิงชัยครับ มันมีเครื่องมือตรวจสอบอยู่สามกฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์แรกก็คืออย่างที่เราตั้งประเด็นนี้แหละครับว่าในประเทศทั่วโลกนะฮะ พอใช้ระบบทุนนิยมแล้วเนี่ยระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย มันจะเริ่มต้นจากประชาธิปไตยในเศรษฐกิจก่อน ก็คือเมื่อก่อนคนเป็นทาสทาสไม่มีรายได้ไม่มีส่วนแบ่งในรายได้แห่งชาติ พอมาเป็น ระบบ ทุนนิยมเนี่ยก็เริ่มผลิตเป็นสินค้าอันนั้นแหละเป็นรายได้แห่งชาติ และทีนี้ก็มีการแบ่งรายได้แห่งชาติกันกับผู้ที่ผลิตนะฮะปรากฏว่าพอแบ่งรายได้แห่งชาติกันแล้วเนี่ย มันเกิดประชาธิปไตย ในเศรษฐกิจ ประชาธิปไตยในเศรษฐกิจเกิดแล้ว
ครับ
พอประชาธิปไตยในเศรษฐกิจเกิดคนมีสตุ้งสตังค์มีรายได้ฐานะทางสังคมดีขึ้นก็ไปเริ่มที่จะไปมีส่วนในประชาธิปไตยในการเมืองเริ่มเคลื่อนไหวเรียกร้องเสรีภาพมาการมีส่วนร่วมในนโยบายกฎหมายต่างๆสู้ไปสู้มาชุมนุมเต็มไปหมดเลย อันนี้เขาเรียกประชาธิปไตยในการเมือง <laughs> สู้กันไปสู้กันมานะครับก็ไปถึงประชาธิปไตยในการปกครองผลักดันกันจนมีสภาประชาชนมีรัฐบาลประชาชนเลยครับเกิดเป็นประชาธิปไตยในการปกครองเลย อันนี้ก็เช่นในอังกฤษเนี่ยก็ได้สู้กันแบบนี้นะครับจนเกิดการทำสงครามกันเกิดห้าสิบปี
ครับ
แล้วท้ายสุดก็ฝ่ายรัฐสภาชนะโดยโอลิเวอร์คอมเวล นะครับอันนี้แหละแล้วท้ายสุดรัฐสภาเมื่อได้อำนาจแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลในเวลาต่อมาได้ทั้งสองอำนาจเรียบร้อยอำนาจเป็นของปวงชนนี่ประชาธิปไตยในการปกครองเขาก็เกิดจากอย่างนี้
ครับ
ในฝรั่งเศสก็เหมือนกันนะครับ เกิดปฏิวัติใหญ่นะครับหนึ่งเจ็ดแปดเก้า รบกันอยู่แปดสิบสองปี <laughs> แล้ว ได้อำนาจเป็นของประชาชน นะแต่ว่า ฝรั่งเศสนี่แปลกหน่อยก็ตรงที่ว่ารูปประเทศเนี่ยเป็นแบบสาธารณรัฐแต่รูปการปกครองระบบรัฐสภา <laughs> เพราะว่าแย่งกันระหว่างกษัตริย์มหากษัตริย์กับฝ่ายสาธารณรัฐนะ
ครับ
ฝ่ายอเมริกาเนี่ยปลดปล่อยจากอังกฤษ คนพอใช้ระบบเศรษฐกิจเสรีนิยมก็เริ่มมีส่วนแบ่งในรายได้แห่งชาติกันมากก็มีพลังมีพลังก็เริ่มไปสู่ประชาธิปไตยในการเมืองก็เกิดการเรียกร้องเสรีภาพกันมากขึ้นแต่เรียกร้องเสรีภาพมันเป็นอาณานิคม ก็เลยไปรวมกันเรียกร้องปลดปล่อยประชาชาติเกิดประกาศเสรีภาพอเมริกาเมื่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกคือประกาศอิสรภาพ โดยสภาภาคพื้น Continental Congress ซึ่งอังกฤษใช้ปกครองอเมริกาเนี่ยอเมริกายึด เอาสภานั้นมาประกาศเลยครับแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญอีกสิบกว่าปี นี่มันเหมือนกันนะท่านชิงชัยครับขณะนี้กฎเกณฑ์นี้ท่านชิงชัยเห็นเป็นไงบ้างครับ
คือผมผมเรียนอย่างนี้นะว่า คือเมื่อประชาชนเขาเขาเรียกร้องอะนะเขาต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ทั้งหลายของเขาที่จะได้มาเนี่ย
ครับ อืม
เรียกว่าที่ที่บอกว่าประชาชนมีส่วนร่วมนะฮะ
ครับ
การเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจเนี่ยมันมันอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการนะ
อืม
ถ้ายังเป็นเผด็จการอยู่เนี่ยจะมีคำนี้แหละครับว่าประชาชนมีส่วนร่วมนะ
ไม่ได้เป็นเจ้าของ
ฮะ
อืม
เขาจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆนะมากจนเขาเข้าไป
อ่าฮะ เป็นเจ้าของเลย
เป็นเจ้าของอำนาจเองนะ
โอ้จากประชาธิปไตยในการเมืองไปสู่ประชาธิปไตยในการปกครอง
ครับ ใช่
คือขึ้นปกครองเลย
ครับขึ้นปกครองเพราะฉะนั้นเมื่ออำนาจเป็นของปวงชนแล้วเนี่ย
ครับ อืม
การมีส่วนร่วมแบบเดิมๆมันจะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเป็นเจ้าของหมดเลย
เพราะเมื่อเขาเป็นเจ้าของอำนาจแล้ว
ฮะ
อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเมื่อไหร่นั้นแหละคือ
ครับ การปกครองของประชาชน
การปกครองของประชาชนโดยประชาเพื่อประชาชนใช่ไหมฮะมันจะเกิดอันนั้นขึ้น
โดยประชาชน ประชาชนครับผม ฮะ
มันก็มีรายละเอียดเยอะนะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้คนเรียกร้องสภาประชาชนกันใหญ่เลย
ครับ ก็ฝ่ายนำไปไม่ได้นะฮะ <laughs> ฝ่ายนำไปไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสภาอะไรก็อ่าก็ว่ากันไป
<laughs> กลัวว่าเป็นคอมมิวนิสต์ นิติบัญญัติสภาสนามม้า ไปร่างรัฐธรรมนูญ
เพราะ ฮะฝ่ายที่ยังไม่เข้าใจอยู่ อันนี้ผมผมเรียนฝากไปถึงผู้ที่ถือดุลอยู่นะฮะ
อืม ครับ
ผู้ที่ถือดุลอยู่ในสังคมเนี่ยไม่จำเป็นต้อง อธิบายมากหรอกฮะแต่มันมีเขาเรียกว่าผู้ถือดุลในทางสังคม
ครับ อ่าฮะ ครับ
ท่านต้องทำความเข้าใจให้ได้นะฮะ
อืม
ท่านจะได้ทำบุญให้กับประเทศหน่อย
ครับ
เช่นสถาบันกองทัพนะอันนี้พูดถึงสถาบันกองทัพนะไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวบุคคล
อืม ครับ ครับ
ถ้าสถาบันกองทัพเข้าใจนี่เปลี่ยนประเทศได้เลยนะฮะ
อืม
ประชาชนเขาก็ไม่ว่าหรอกครับขอให้เปลี่ยนไปเพื่อเอาประโยชน์ชาติเป็นเป็นด้านหลัก
เขาสนับสนุนเต็มที่เลย
เขาสนับสนุนเต็มที่
แต่ถ้าทำแบบเดิมรู้สึกไม่ไหว
ก็ก็ลำบากหน่อยนะฮะหรือพรรคการเมืองนะฮะ
ครับ
ถ้าพรรคการเมืองเปลี่ยนประเทศไปสู่สิ่งที่มันเป็นเรื่อง
เขาก็รับได้
เขาก็รับได้
แต่ว่าไม่เปลี่ยน
นะแต่ก็ไม่เปลี่ยนนะเพราะอะไรฮะเพราะไม่เข้าใจ
อ่าฮะ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ทำได้
ก็ทำได้ฮะ
ครับไม่มีใครไปคัดค้านได้หรอก
คัดค้านไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นสามารถ
ครับ
โดยหลักโดยกฎเกณฑ์มันนะใช้อำนาจอธิปไตยแทนปวงชนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
ทีนี้ ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า เมื่อเมื่อคนไม่ศึกษาการเมืองอาจารย์สมานครับ
ครับครับ
เมื่อไม่ศึกษาการเมืองก็ขาดความรู้ความเข้าใจในทางการเมือง
อือฮะ
จึงไม่สามารถที่จะเดินทางการเมืองต่อไปได้ก็ตีบตันเข้าเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
วันนี้คนบอกว่าเจอทางตันแล้วเจอทางจริงๆมันไม่ตันหรอกสำหรับมนุษย์มันมีทางออกเสมอนะเพียงแต่คุณไม่ศึกษาใช่ไหมไม่ไม่เข้าใจ
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
ผู้ปกครองในอดีตตั้งแต่สมัยยุคกลางยุคโบราณเนะ
ครับ
บางทีเขาก็เจอปัญหาหนักๆเขาอาจารย์รู้ไหมเขาไปหาใคร
ใครฮะ
แสวงหาผู้ดีผู้ดีคือคนดีคนดีที่มีวิชาความรู้
อ่าฮะ อืม
เอามาช่วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมือง
ครับ
เห็นไหมฮะ วันนี้ไม่รู้ไปแสวงหาอะไรยังไงมา
เดี๋ยวนี้แสวงหานายกคนกลาง
ได้แต่สิ่งที่มันเหลวไหลทั้งนั้นเลย
นั่นสิครับ
และไปเรื่องอับอายขายหน้าไม่รู้ด้านชาติคืออะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะ
เสนอเรื่องที่มันเฮยเฮยออกไปขอโทษผมไม่อยากพูดอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีแต่คนที่เราพอรู้จักกันอยู่
ครับ
ด้านชาติคืออะไรด้านสากลคืออะไรก็แยกไม่ออกนะฮะ
อืมครับ
จนทำให้เรานี่ แม้กระทั่งอธิบายเรื่อง ลัทธิรักชาติ
อืม
ลัทธิชาตินี่ชาตินิยม
ชาตินิยม อ่า
ลัทธิคลั่งชาติยังแยกไม่ออกเลยว่าเป็นอะไร
ชาติเออไม่รู้เลย ไม่ นั่นสิฮะ
เอาไปเปะปะปนกันไปหมด
อื
อันนี้คือความขาด
ม
ฝ่ายนำเนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจจึงล้าหลังประชาชน
ครับ อืม
จึงล้าหลังประชาชนมาก
ครับ
ประชาชนเขามีเจตนาที่บริสุทธิ์มากเลยเขาอยากได้สิ่งที่มันเป็นของเขาเองคืออำนาจ
อือหือ
เพราะอะไรเพราะโลกทั้งโลกมันไปตรงนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับ อ่าฮะ ครับ
วันนี้ ฝ่ายวิชาการเนี่ยมีปัญหาทางวิชาการ
อืม <laughs>
นี่ผมพูดตรงๆนะฮะผมก็ไม่ได้ไม่ใช่ผู้วิเศษเลอเลิศอะไรหรอก
แต่ว่ามันเป็นปัญหาความคิดใช่ไหม
ครับเป็นปัญหาความคิดมัน
ที่มันแก้กันไม่ตก
มันเป็นชาล้นถ้วยอยู่ไงฮะ
เอ๊ะเทดินท่านยิ่งชัยครับ ในเมื่อประชาธิปไตยในทางเศรษฐกิจเรามีแล้วประชาธิปไตยในการเมืองมีจนคนเต็มประเทศจนนักการเมืองทั้งสองพวกทำอะไรไม่ได้เลยประชาธิปไตยในการเมืองนี่มากกว่าในโลกที่สุดแล้วไม่เคยมีเลยสิบกว่าล้าน
ใช่
คิดดูนะแล้วทั้งเผด็จการรัฐสภาเผด็จการทหารขยับอะไรไม่ได้เลย ประชาธิปไตยในการเมืองนี่สูงมากเลยแต่ทำไมมันไม่พัฒนาไปสู่ประชาธิปไตยในการปกครองครับ
มันก็ทำไม่เป็นไงฮะอาจารย์
มันอาจจะติดปัญหาความคิดหรือเปล่าว่ามันเข้าใจว่าเป็นระบอบประชาธิปไตย
ใช่ ปัญหาที่เราพูดกันเมื่อต้นนั่นแหละฮะ
ครับ
ประเทศอื่นเขานะเวลาเขาสู้กับเผด็จการมันเห็นตรงๆเลยนะนี่คือเผด็จการ
ครับ
มันสู้ได้เลยนะมันสู้เลยนะแต่ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ที่เห็นว่า
อ่า
เผด็จการเป็นประชาธิปไตย
เขาบอกว่าประเทศไทยนี่ปฏิวัติยากที่สุดในโลกหรือสร้างประชาธิปไตยยากที่สุดในโลก
โอ้โห นี่คือคือ ครับเพราะว่ามันเป็นเป็น มัน
มันเปลี่ยนผิดมั้งไง
ตั้งแต่คณะราษฎรยึดมาว่านี่คือประชาธิปไตย
ครับหลงทางวะฮะ
เขาเรียกว่าวางความเห็นผิดเอาไว้
อืม
เช่น บอกว่ารัฐธรรมนูญคือประชาธิปไตย
ครับ
จนคนเชื่อแล้วว่าประชาธิปไตยอยู่ในนี้
อือหื
อันนี้คือ
อ
อันนี้คือสิ่งที่
คิดจะทำอะไรก็ไปเขียนใส่รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
จบเลย
ถึงขั้นเป็นสัญลักษณ์ไว้ที่หมุดทองเหลืองเห็นไหมฮะ
โอ้โห
วางความเห็นไว้ว่า คณะราษฎรเนี่ยสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาติเออเพราะรัฐธรรมนูญ
จะทำให้ชาติเจริญเพราะรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ฮะ
อือ
เราจะเห็นว่าอาจารย์สมานพูดถึงสหรัฐอเมริกาใช่ไหม
ครับ
อเมริกาเขาสร้างประชาธิปไตย
อืม ปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกไปถึง
เพื่อความเจริญของชาติ
หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะครับ
ครับ เพื่อเอาประชาธิปไตยมาสร้างความเจริญให้กับชาติ
ครับ
เพราะว่าอำนาจเป็นของประชาชนมีประชาชนที่ไหนแหละไปสร้างความเลวให้กับตัวเอง
อ่ะ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นอำนาจสูงสุดที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่กับใครคนนั้นก็ได้ประโยชน์
อื
ใช่ไหม
ม
อยู่กับคนส่วนน้อยคนส่วนน้อยก็รวยเละกันไปเลยเห็นไหมครับ
ครับผม
เขาถึงต้องเปลี่ยนอำนาจจากคนส่วนน้อยเนี่ยไปให้ปวงชน
อื
ประชาชนจะได้ใช้อำนาจของเขาเอง
ม ครับ
แล้วเขาจะเอาอำนาจท่านไปทำอะไรก็ต้องไปทำให้เกิดความดีงามกับเขาความเจริญก้าวหน้าให้กับชาติบ้านเมืองความร่มเย็นผาสุกให้กับราษฎร
อื ม ครับ อืม
อันนี้ถึงเรียกว่าการเมือง
อื
นะเพราะฉะนั้นการเมืองตามนัยยะนี้
มครับ อ่าฮะ
อธิบายยาก
อ่าฮะ
แต่เข้าใจได้ไม่ใช่เข้าใจไม่ได้
ไม่ใช่การเมืองเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับไม่ใช่เรื่อง
หรือการเมืองเรื่องตัณหา
ใช่ไอ้ไอ้งั้นมันเลอะเทอะเกินไปฮะ
<laughs> การเมืองคือคุณธรรม
ครับคือคุณธรรม
อืมครับ
คำอธิบายนี้กว้างขวางมากนะฮะการเมืองคือคุณธรรม
อื มครับ
เพราะอะไรล่ะ
อ่าฮะ
เพราะเป็นกิจกรรมที่ เป็นไปเพื่อความผาสุกของ
ของ
ประชาชน
ประชาชน
และความเจริญก้าวหน้าของชาติ
เจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลยครับท่านชัยครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสุดท้ายต่อไปครับผม